สวัสดีครับ เจอกันทาง YouTube chai channel หกหกเก้าเก้า วันนี้นะผมผมจะพาเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกท่านครับ มาดูวิธีการทำ ดี ไอ วาย พวงกุญแจนะครับ ด้วยงบประมาณที่เรียกว่าถูกสุดๆนะครับ เอาวัสดุสิ่งเหลือใช้ ที่เราพอหาได้นะครับ เอามาทำพวงกุญแจเป็นของฝากของขวัญและของชำร่วยให้กัน ซึ่ง มันจะไม่มี มูลค่าราคาแพงมากนะครับ แต่ว่าการทำหรือว่าการ ดี ไอ วาย ออกมา มันก็คงจะมีความหมายและมีคุณค่าทาง ผู้ที่ได้รับนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันครับ ครับ วัสดุที่จะมาทำพวงกุญแจนะครับ ก็หาเอาง่ายๆจาก สายเคเบิลที่หรือว่า cable tie ที่รัดสินค้ามานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราตัดมาแล้วก็ เอามาทำเป็นวัสดุนี่นะครับ ได้มาแล้วหนึ่งชิ้น สองชิ้นนะครับ อันนี้เป็นสาย cable tie ที่รัด สินค้ามานะครับ ก็ ที่ต้องตัดแล้วไปทิ้งเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราไปทำเป็นวัสดุ ทำพวงกุญแจนะครับ ได้มาแล้วนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเรา เอาไปทำกันครับ ครับ อันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันครับ จะมีคีม เล็กๆนะครับ สองตัวนะครับ แล้วก็มีหัวแรงนะครับ หัวแรง เราจะไปเจาะ ตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้เขาเรียกอะไรล่ะ cable tie นะครับ ที่เรา ไปตัดมาจาก กล่อง ที่เขา รัดหรือว่าล็อกตัวกล่องสินค้ามานะครับ ที่เราไป ตัดมาเมื่อสักครู่นะครับ ตอนนี้เราได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็จะมีห่วงนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เราสั่งมานะครับ สั่งมา ต้องบอกว่าไม่ไม่แพงนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกราคาตอนท้ายคลิปนะครับ แล้วก็มีชุดนี้นะครับ อันนี้น่าจะมองเห็นเนาะกระดิ่งอุ้ยอุ้ย <laughs> หล่นหล่นไม่เป็นไร อันนี้นะครับกระดิ่งลูกเล็กๆนะครับ จะมาเป็นจะมาด้วยกันกับชุดนี้นะครับ สามชิ้นนะครับ เป็น ส่วนอันนี้นะครับ ก็จะมาจาก เคเบิลไทที่มัดตัวสินค้ามานะครับ เราก็จะมา ทำเป็นตัวห้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองทำกันเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ จาก cable tie ที่จะต้องทิ้งนะครับ เดี๋ยวเรามาตัดนะครับ หัวแรงนี้เราไว้ เจาะรูนะครับ แต่ถ้าเกิดเรา เพื่อนๆไม่มีหัวแรงนะครับ สามารถใช้อย่างอื่นได้ครับ ใช้ เหล็กแหลมๆ หรือว่าปลายสักกุไลหรือว่า ปลายมีดก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกเท่าที่เราพอมีอยู่ พอดีผมมีหัวแรงอันนี้อยู่นะครับ ก็จะเป็นใช้เจาะรูนะครับ เดี๋ยวเรามาเจาะรูกันนะครับ ได้มาแล้วนะครับ เจาะรูได้มาแล้วครับ นี่ห่วงที่เรา ซื้อมานะครับ นำมาใส่ กับ cable tie ที่เราได้มาครับ นำมาใส่ นิดนึงลืมลืม <laughs> มีลืมนะครับ ลืมใส่ห่วงใส่นี้ก่อนครับ ใส่ห่วงที่จะเป็นคล้องเป็นพวงกุญแจนะครับ นี่ครับ ได้มาอย่างนี้แล้วนะครับ แล้วก็ ใส่ตรงนี้นะครับ มีลูกกระดิ่งครับ นี่ครับท่านผู้ชม เราได้พวงกุญแจ อันแสนน่ารักมาได้แล้ว นี่ครับ สวยครับ มูลค่าทาง ราคาคงไม่สูงเท่าไหร่ แต่มูลค่า ทางผู้ได้รับที่เราจะให้เพื่อนให้ฝูงเป็นของฝากของขวัญของชำร่วยนะครับ ก็อย่างน้อยก็ผู้ให้ก็คงจะดีใจที่ได้รับนะครับ นี่ครับสวยนะครับ ในชิ้นแรกออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ออกมาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำชิ้นต่อไปนะครับ นี่ครับ ของที่ จะทิ้งนะครับ มันก็มาเพิ่มมูลค่าได้นะครับ ส่วนห่วงพวกนี้นะครับ เพื่อนๆหา หาสั่งได้จากเว็บไซต์ทั่วไปนะครับ ลอง search ดูนะครับว่า ห่วงพวงกุญแจนะครับ ก็จะมีขึ้นมาหลายหลาย หลายสำนักหลายบริษัทนะครับ อันนี้ผมจะไม่แนะนำนะว่า มาจากตรงไหนเดี๋ยว มันจะเป็นการโฆษณานะครับ ครับ เป็นไงครับเพื่อนๆ อันนี้เรา ได้มาแล้วนะครับพวงกุญแจสวยๆน่ารักจาก วัสดุ สิ่งของเหลือใช้นะครับ ที่เป็นเคเบิลไทมัด ล็อกตัวกล่องสินค้ามานะครับ เราก็มาสามารถประดิษฐ์เป็น พวงกุญแจน่ารักน่ารักได้นะ เป็นของฝากของขวัญของชำร่วย อย่างน่ารักเลยนะครับ มูลค่า อันนี้ต้องบอกว่า ถ้าเราเฉพาะส่วนนี้นะครับ ต้องบอกว่า ไม่แพงครับเพื่อนๆ หนึ่งบาท บาทเดียวพี่ว่าไงครับ กับ พวงกุญแจสวยๆน่ารักแบบนี้นะครับ ครับ ขอบคุณที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ ขอบคุณครับ